สวัสดีครับ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Alphard สองจุดสี่ Hybrid นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะ นี่ฮะ ออก Toyota Motor Thailand นะครับ นี่สวยๆ แบบนี้เลยนะ ประหยัดมากนะครับ รถเจ็ดที่นั่งสายครอบครัวไม่ควรพลาดนะ กระจังหน้า Modellista นะครับ Modellista ก็คืออ่าทั้งแผงเลยนะครับ ยกมาจัดมาให้หล่อๆเลย กับใส่ล้ออ่าเอ็นกายแท้ขอบ สิบเจ็ด นะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่านะครับทุกคน นี่ฮะ ปี สองพันสิบสาม นะทุกคนนะ บอกเลยราคานี่ถูกกว่าตลาดมากนะครับ ผมขาย ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ อ่ามาดูกันนะครับ รอบคันเป็นยังไง นี่ฮะ ล้อเอ็นกายยางโยโกฮาม่าดอกหนาเต็ม สีเก้าผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ระบุในสัญญาได้เลยนะ อ่าหากตรวจพบก็คือคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะครับ นี่ Toyota Hybrid E Four นะครับ เป็นรุ่น E Four E Four คือขับสี่ล้อนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะช่วงนิ่มนวลมากครับ คนนี้อ่าเป็นรถผู้บริหารนะครับอ่าอดีตเป็นรถผู้บริหาร รถสองมือนะครับ ทุกคนไม่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันกิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ฮะอ่าอ่าแบตเตอรี่เปลี่ยนมาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทุกคนประมาณ แปด ปีแล้วนะ แบตเตอรี่นี่ฮะโอ้โหผมชอบมากเลย กระจังหน้าติดมานี่หล่อมาก อ่าให้ดูภายในครับ แผงประตูสวยงามระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบรอบคันเลยนะครับ เพจเอาผ่านมีไฟนะครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้าปรับเอนได้เลื่อนได้นะ ใช้งานได้ครบเลยพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ แล้วก็อ่าแอร์แอร์ auto ครับแอร์ auto แยกซ้ายขวา แล้วก็มีโหมด eco ด้วยนะครับ eco eco ครับพูดขอโทษที นี่ฮะ ผมใช้โหมดเนี้ยขับ มันจะอ่าประหยัดหน่อยนะ นี่ครับ คอนโซลอ่าลายไม้ black piano นะ piano black นะครับ ตรงนี้ปรับไฟฟ้าได้นะครับ มี moonroof ฝั่งคนขับ แล้วก็อ่ะนี่ครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ สวยงามนะครับ เบาะคู่นี้เป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ เป็นไฟฟ้าคู่แล้วก็หัวหมอน Micky mouse แท้นะครับ ไฟฟ้าปรับรองน่องได้ ปรับเอนได้นะครับ นี่ฮะโอ้ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งสบายเลยนะครับ ทุกคน น้องๆ หนูๆ นี่ชอบมาก เบาะหลังสวยนะครับ ทุกคน เบาะหลังสวยมาก นะครับแล้วตรงนี้ก็ โอ้โห นี่ครับ เป็นไฟฟ้าสลูปนะครับ สลูปไฟฟ้าปรับเลื่อนได้ตรงนี้นะฮะ ก็ปรับอุณหภูมิข้างหลังได้แยกได้ มีจอตรงนี้เชื่อมต่อ อ่า Wi-Fi ได้นะทุกคน เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ เล่น เล่นหนังได้นะครับ ดูหนังได้ โอเคนะครับทุกคน นี่ครับ กดสัมผัสปุ่มเดียวนะทุกคน ดูสิ เห็นไหม เลื่อนปิดกึ๊บไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะทุกคน ไฟฟ้าสไลด์สองฝั่งเลยนะ อันนี้ผมสตาร์ททิ้งไว้แล้ว โอ้โห เงียบมากนะครับทุกคน นะ เดี๋ยวเบิ้ลหน่อยนะ เดี๋ยวผมเบิ้ลหน่อย อ่า เบิ้ลหน่อย เบิ้ลก็จะเป็นน้ำมันนะ ตอนนี้มันใช้ระบบ อ่า ไฮบริดอยู่นะ เวลาจอด ใช้ไฟฟ้าอยู่ เงียบมากทุกคน เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนะ สักครู่หนึ่ง นี่ครับทุกคน เดิมๆนะ นี่ฮะ ให้ดูเดิมๆ เดิมยังไง นี่ครับ มีตัวเลข แอล อาร์ ซ้ายขวานะครับ มันจะ เป็นตัวตอกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม่มีการพ่นนะครับ สีมีการเคลมมานะครับ เคลมสีมา เคลมประกันชั้นหนึ่งมาก่อน ที่เขาจะมาขายให้ผมนะครับ เขาก็เคลมสีมาแล้ว นะ อ่า ไม่ได้ชนหนักนะทุกคน นี่ครับ เงียบมาก ดูครับ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับ มอก อ่า ออกโตโยต้าไทยแลนด์นะทุกคน นี่ อ่า สวยๆอย่างนี้เลย อ่ะ เสนอราคา ราคานี้นะครับ ถูกๆมากเลย ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พอ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พอผ่อน อ่า หนึ่งหมื่นกว่าบาท หมื่นต้นๆนะครับ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ ประมาณนี้นะ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ อ่า จะเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็ม ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า หนึ่ง สอง ห้า สอง สาม รับเทอมรถยนต์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ